สวัสดีครับพบกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำกับคนบ้าๆบอๆเช่นเคยนะครับแจ็คฟิวเจอร์นะครับและมีหลายๆท่านสงสัยนะครับแจ็คก็เลย อธิบายคร่าวๆในคลิปนี้นะครับขออธิบายนะไม่ได้เล่นนะครับอธิบายเกี่ยวกับโหมดเสียง Supernatural และก็ Zen-Core นะครับระหว่างสองโหมดนี้มันแตกต่างกันยังไงระหว่าง Supernatural จะมีมาให้ตั้งแต่ในโหมดแต่ละโหมดต่างๆแต่ละแบงค์ต่างๆแต่ละเสียงต่างๆทุกเสียงนะครับจะมีมาให้จะมีคำนำหน้าว่า Supernatural หรือตัวย่อคือ เอส เอ็น เอ แล้วก็จะมีชื่อเสียงต่างๆนะครับ ส่วน Zen-Core ก็จะมีคำว่า Z แล้วก็ Core แล้วก็มีเสียงชื่อเสียงต่างๆชื่อของเสียงต่างๆให้เราเลือกเล่นนะครับ Zen-Core คือเป็นระบบใหม่ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วครับว่าระบบใหม่เนี่ยจะทำให้เสียงแต่ละเสียงที่ดีขึ้นมวลเสียงต่างๆก็จะดีขึ้นกว่าระบบเก่ารุ่นเก่ารุ่นเล็กๆนั่นเองส่วน Supernatural จะเป็นระบบที่อยู่ในเครื่องรุ่นราคาแพงๆรุ่นท็อปๆนั่นเองนะครับจะมีมาให้ Supernatural นะฮะก็คือ เสียงที่ มีความสมจริงและเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปดนตรีพอดีคำจากฟิวเจอร์ สวัสดีครับ